ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะพระจะได้ไม่ลงโทษอย่างหนัก
กลับมาอยู่กับคุยแซ่บโชว์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนจริงนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน ALive Powered by AIA นะคะ
ค่ะ
ตอบโจทย์ทุกมิติทุกชีวิตในบ้านค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่ง ALive Powered by AIA นะคะ ก็เป็น mobile application สุดล้ำเลยนะคะ ที่มอบประสบการณ์ด้านสุขภาพแบบครบวงจรเลย บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยตอบโจทย์เพื่อคุณภาพชีวิตจริง ๆ นะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคนในครอบครัวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชัน ALive นะคะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัว ให้คำแนะนำได้อย่างครอบคลุมในทุกช่วงเวลานะคะ โดยเชื่อมต่อกับสังคมออนไลน์ ตอบรับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะ โดดเด่นด้วย 5 ฟีเจอร์
ฟีเจอร์แรกเลยนะคะชื่อว่า Telemed นั่นเองนะคะ
อือหือ ค่ะ
สะดวกสบายกับการปรึกษาแพทย์ อุ้ยดีจังเลยอะ
ใช
มีแพทย์กับพ่ยาบาลออนไลน์ ถามได้ตลอดเวลาทุกที่ตลอด 24 ชั่วโมง โอ้ยอยากได้อะ <laughs> ต้องบอกว่าฟีเจอร์นี้ชอบมาก อีกอันหนึ่งคือ Food Journey ไหม้นอกจากหาหมอแล้วฉันก็ต้องกินด้วยนะคะตัวช่วยคำนวณปริมาณแคลอรี่ในอาหารแต่ละมื้ออย่างง่าย
โอ เลิศ ค่ะ อุ้ยด
ๆ เลย
ี
พี่ง่ายสุดคืออะไรรู้ป่ะ ถ่ายรูปจ้ะ
ค่ะ
อัปโหลดเข้าไปในแอปพลิเคชันจ้ะ แล้วเขาก็จะบอกมาเลยว่าแนะนำมาเลยว่าควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งว่า ปังไหมปังฟังแล้วอยากโหลดเลยอะดูดิ
ปังเนอะปังปังจริงใช่อะมาที่ฟีเจอร์ที่ 3 นะคะ Live Event อัปเดตข้อมูลดีๆ โดยกูรูชื่อดังนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพชั้นนำ
ค่ะ
ฟีเจอร์ที่ 4 นะคะ Forum ค่ะ พบกับ Forum ต่างๆ มากมายนะคะ ที่ผู้ใช้งานสามารถถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา
สุดยอด
เนื้อหารอบด้านครอบคลุมทั้งเรื่องครอบครัวและสุขภาพจาก ALive และพันธมิตรค่ะ
โอ้ยสุดท้ายคุณแม่ต้องชอบมาก My Diary นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละ
ค่ะ
เป็น Mom and Kids Trackers นั่นเองนะคะ
Tracker ค่ะ
ก็คือตัวช่วยคุณแม่ในการบันทึกการให้อาหารติดตามการเจริญเติบโตของลูกตอนนี้ลูกฉันโตกี่เดือนต้องกินอะไรอะไร ฉีดวัคซีนครบหรือยัง
เหมาะมากกับเบนซ์เลยค่ะ
บอกเหมาะกับหนูมากเพราะหนูลืมทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> นอกจากนี้นะแอปพลิเคชัน ALive นะคะยังรวมโปรโมชั่น แล้วก็สิทธิพิเศษมากมายเอาไว้ให้คุณผู้ใช้งานด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันกลุ่มจาก AIA นะคะจำนวนเงินเอาประกันภัยเนี่ย100,000 บาท ระยะเวลาคุ้มครองสูงสุดถึง 1 ปีส่วนลดจัดเต็มสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวทั้งค่าห้องพักอาหารเครื่องดื่ม
ค่ะ
แล้วก็สปาจากโรงแรมชื่อดังด้วยค่ะ
ควรค่ามาก <laughs> เท่านั้นยังไม่พอต้องบอกว่ายังมีคูปองส่วนลดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มจากแบรนด์ชั้นนำและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะที่ยังมีอัปเดตตลอดทุกเดือนทั้งนี้นะคะต้องบอกว่าเงื่อนไขในการรับสิทธิพิเศษหรือรับการบริการก็เป็นไปตามที่ทางบริษัทกำหนดด้วยนะ
จริงๆ ใช่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าปังมาก ๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ เพียงแค่สมัครและลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชัน ALive นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถกดรับสิทธิพิเศษต่างๆ ผ่านฟีเจอร์ได้สิทธิพิเศษ
อืม
Rewards นะคะ ในแอปพลิเคชันได้โดยไม่ต้องเป็นลูกค้า AIA ก็ได้เลิศมาก
อ้าวอย่างนี้ก็ดีเลยอ๋อหลายคนคงกังวลพออ่านปุ๊บอ้าวฉันไม่ใช่ลูกค้า
ใช่
AIA ไม่ต้อง AIA ก็ได้นะคะสามารถเล่นได้เหมือนกันสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ALive Powered by AIA ได้แล้ววันนี้นะคะผ่านทาง App Store หรือว่า Google Play ก็ได้โดยพิมพ์คำว่า ALIVE สะกดแบบนี้เลยนะคะ ALive นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ และสำหรับผู้ที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ALive ผ่านทาง QR Code นะคะ ที่ปรากฏบนหน้าจอในตอนนี้ใช่
นี่นี่นี่
รับทันทีประกันกลุ่มจาก AIA นะคะจำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท
วู้ฮู
ระยะเวลาคุ้มครองสูงสุด
้
1 ปีนะคะ ผ่านทางฟีเจอร์สิทธิพิเศษนะคะในแอปพลิเคชัน
โอ้ย
และสามารถจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.aaa.th/ts/alive.html ค่ะเลิศมากจริงๆนะคะ
อือหือ โอ้ยตายแล้วมันครบจริงๆนะคือบางคนก็เข้าใจว่าอ้าวโหลด AIA ดูแลแต่สุขภาพละสิจะถามแต่ประกันฉันหรือเปล่าไม่เลยคุณแม่ก็ได้จะเที่ยวจะหาหมอจะกิน
จริงครอบคลุม
หมดเลยนะครบอยู่ในนี้แล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะเอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการคุยแซ่บโชว์แล้วนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่
ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเนาะ กลับไปดูลูกกันเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ